สวัสดีเจ้า สวัสดี FC กวางทุกๆ ท่านวันนี้นะคะแอดมินก็จะปามาแอ่วผ่อน้าป้อม น้าป้อม ปีนี้เปิ้นตั้งอกตั้งใจจะเพาะกวางเนาะเพราะว่า เปิ้นจะเพาะสายพันธุ์เก่งและแกร่งของเปิ้นนี่เนาะเปิ้นก็เลยต้องลงทุน ทำแมทกวางทำอาหารกวางขึ้นมาคนเดียวเนาะ ปีนี้มีครูดี น้าป้อมสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับกำลังแปลงโม่พอดีซื้อโม่ใหม่มาไม่เฮาเก่าเปิ้นครับ <laughs> ซื้อโม่ใหม่มาครับวันนี้ลงทุน มีโม่แล้ว ขี้เลยมีแล้วครับเดี๋ยวสั่งขี้เลยมาเลยปีนี้มีแมทขายคือ FC ทุกท่านที่ติดตามผลงานผมแน่นอนครับปีนี้ครับมีแมทขายแน่นอนครับกำลังสั่งมาเรื่อยๆครับนี่สั่งมา1ลำยัง2ลำยังมาเลยครับ วันนี้แปลงโม่ครับวันพุธวันนี้น่าจะได้โม่ละ <laughs> รีบแปลงหน่อยครับปีนี้ครับ เดี๋ยว
ขี้เลื่อยนี่ต้องเป็นขี้เลื่อยไม้เนื้ออ่อนก่อ กองยังภูเขา ขี้เลื่อยนี่เป็นขี้เลื่อยอย่าง น่ะ นะป้อม ขี้เลื่อยนี่เป็นขี้เลื่อยไม้เนื้ออ่อนก่อครับ
ไม่สำสาครับ ที่เรียกไม่สำสา มีไม่สำสาและกติซังมีแหมไม่ตะกูกับมีแหมครับไม่ตะกู
คำเฮียก็ได้ก็
นอกจากขี้เลื่อยแล้วมีอย่างแหม ท่าน
นอกจากขี้เลยก็เดี๋ยว วันพุธนี่ก็ ขี้วัวครับเป็นขี้วัวพันธุ์เป็นมาส่งนะครับ ขี้วัวพันธุ์สั่งไว้100กระสอบ ขี้วัวพันธุ์ครับ
ต้องเป็
แล้วก็มีแป้งครับ
นขี้วัวโคพันกะ ขี้วัวบ้านเฮานี่มันได้แต่
เลี้ยง ขี้วัวเลี้ยงในฟาร์มครับขี้วัวในบ้านเฮานี่ก็ บ่ใจเลยครับเดี๋ยวจะลองใจพอก่อนครับ
ปีนี้เอาแต่เนาะ แต่
นี่เอาแตะ
สำหรับคลิปนี้
ลงทุนหลายครับน่องแสนครับ
แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดี ท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ